สวัสดีครับผมนะนี่ก็เดี๋ยวผมจะมา สอนนะจากที่เขา request กันมาหลายคนกันเหลือเกินนะครับผม ซึ่งนะ ถ้าบางคนที่หาคลิปผมไม่เจอนะตอนนี้ผมได้เปิดรับรายการใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากมีการฟ้องร้องลิขสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ DARGON City นะบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยว เอาเงี้ย add sub ทาง YouTube มาแล้วก็ได้ครับ หรือไม่ก็พูดโพสต์ ใต้คลิป หรือ add มานะรับจะรับนะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไป นะส่วนรายการผมเนี่ยชื่อเดิมเลยฮะ add sub มาด้วยนะครับผม แล้วคนที่ดูก็ sub กันหน่อยนะคลิปหายหมดเลยนะฮะ มันนี้มันเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับ ไม่ได้ ผมก็ลองเปิดใหม่นะก็ยังไม่มีอนุญาตทั้งหมด2อันนะครับก็คือการถ่ายทอดสดคือ live stream แล้วก็การอุปสงเคราะห์นะครับ ที่เหลือผมก็จัดคืนมาหมดแล้วแหละ นะในการก็ช่วย sub กันหน่อยนะครับ หลายคน request มากันมากเลยนะฮะว่า <coughs> ไม่ใช่ request กันมาเยอะนะฮะ ว่า ผมไม่สามารถผสมมังกรได้ครับมังกรนี้ผสมยังไงซ็อกเกอร์ สามารถทุกคนจะแบบว่าซ็อกเกอร์กับกัมมี่ผสมยังไงนะครับ จะพูดยังไงดีล่ะ เอาซ็อกเกอร์คือตัวไหนอ่ะเราเรียนเรื่องมังกรซ็อกเกอร์คือตัวนี้นะฮะ นี่มีซ็อกเกอร์ทั้งหมด2ตัว อ้าว อีกตัวหนึ่ง มันมีคนย้ายไปบรรลุธรรมไหนล่ะ อ๋อนี่ไง นี่นะฮะ ซ็อกเกอร์ การที่เราจะผสมตัวซ็อกเกอร์ได้นะครับมันเป็นธาตุพืชมันเป็นธาตุไฟพืชเอ้ย น้ำแข็งกับไฟนะฮะ ผมขอแนะนำให้เอาคูไฟนะฮะที่เป็นน้ำแข็งกับไฟ ผสมกับ ตัวไหนดีเนาะ ตัวนี้พอมีไหมฮะ ตัวนี้ หรือไม่ก็ เลเซอร์เนี่ย <laughs> เอาเลเซอร์ดากอน ผสมกับคูไฟก็ได้ หรือ ตัวอะไรดีวะ เอ๊ะ หรือเอาเนี่ย robot ที่เป็นธาตุไฟ <coughs> ผสมกับ คูไฟ หรือไม่ก็ตัวนี้ บางคนไม่มีเจริญเลยลูก ตัวนี้นะสามารถขอฟรีได้ นะครับ เวลาไปเล่นเกม เกมนี้ Social Champ ไม่ใช่ Special Edit นะครับ แล้วก็ตัวถามว่าตัวนี้มายังไง ตัว robot กับตัวเลเซอร์ ตัวเลเซอร์กับตัว robot ไปเล่นเกม Special World มานะฮะ ก็จะได้ ถามว่าที่ผมมายังไงฮะ ว่าผมก็สุ่มจับไพ่นี่แหละครับ สามตัวเนี้ย หนึ่ง สอง เนี่ย ได้สองตัว ถ้า ใครสงสัยดีครับกัมมี่ ใช่ กัมมี่นี่ผมยังไม่มั่นใจนะว่าโอกาสได้มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมก็ เอาตัวธาตุสายฟ้า สายฟ้าที่เป็น เนี่ย เป็นอะไรวะ ธาตุอะไรวะ เอา เลเซอร์ผสมกับธาตุพืช ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็ได้ ใช่ เอาตัวนี้ผสมกับคูไฟก็น่าจะได้เป็น ตัวหานี่เหมือนกัน ไอ้ช็อกเกอร์เหมือนกัน นะฮะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ ใต้คลิปเหมือนเดิม ซับด้วย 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 ซับด้วย